สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา1บาทและชนิดราคา50สตางค์นะครับ มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันครับ เหตุที่นำมาวันนี้เพราะว่าผมเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าเหรียญ50สตางค์ปี 2523 และ 1 บาทปีพ.ศ. 2520 และเหรียญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ มีด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 คล้ายกันนะครับหรือเหมือนกันเลยนะครับผม กระทั่งฟอนต์ตัวอักษรก็เหมือนกันนะครับ รูปแบบเหมือนกันเพิ่งจะต้องขออภัยจริงๆเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับ ทั้งที่2เหรียญนี้ออกต่างปีต่างพศกันนะครับ เพิ่งจะเห็นจริงๆต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วย จริงๆแล้วพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่เราเห็นอยู่นี้ผมเป็นชอบโดยส่วนตัวผมชอบอยู่นะครับ เพราะพระองค์ท่านดูสง่างามนะครับ และในการออกแบบก็ ละเอียดมากนะครับอย่างต้องขออภัยอย่างเส้นพระเกศาของพระองค์ท่านก็ดูสวยดีนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับ